I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ลูเบน อโมริมวางแผนปรีซีซั่นสุดโหดให้แข้งแมนยูหลังผลงานสุดเจ็บปวดฤดูกาลล่าสุด โดยตามรายงานของ Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นใกล้ชิดสโมสร เปิดเผยว่าลูเบน อโมริมเตรียมยกระดับปีศาจแดงด้วยโปรแกรมปรีซีซั่นสุดเข้มข้นนะครับ หลังจากฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไปย่ำแย่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษหลังจากที่ทีมปีศาจแดงต้องจบอันดับที่ 15 ของพรีเมียร์ลีกพร้อมเป้าหมายคืนฟอร์มลุ้นกลับไปยึดพื้นที่ท็อปโฟร์ในฤดูกาลใหม่ โดยมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงเตรียมเผชิญหน้ากับปรีซีซั่นที่โหดที่สุดในรอบหลายปีนะครับภายใต้การคุมทีมของลูเบน อโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสที่อโมริมหวังพาทีมปีศาจแดงกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้งนะครับในฤดูกาลหน้าหลังต้องจบฤดูกาลสุดเลวร้ายด้วยอันดับที่ 15 ของพรีเมียร์ลีกและรวมไปถึงแพ้ในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกโดยทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยว่าตัวของอโมริมได้ออกมาเตือนนักเตะปีศาจแดงว่าในฤดูกาลหน้าจะไม่มีข้อแก้ตัวอีกต่อไปนะครับโดยมีรายงานว่ากุนซือชาวโปรตุเกสได้วางแผนฝึกซ้อมอย่างเข้มงวดในช่วงปรีซีซั่นโดยจะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับนักเตะที่ไม่มีภารกิจกับทีมชาติพร้อมตั้งเป้าให้นักเตะทุกคนฟิตเต็มร้อยภายในเดือนกรกฎาคมมิฉะนั้นอาจจะหลุดจากแผนการทำทีมที่ลูเบน อโมริมวางเอาไว้และอาจจะรวมไปถึงต้องหาสโมสรใหม่นอกจากนี้อโมริมยังสอบถามวันหยุดพักร้อนของนักเตะด้วยนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนจะมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงโดยอโมริมเน้นย้ำถึงความสำคัญของการออกสตาร์ทฤดูกาลหน้าอย่างแข็งแกร่งโดยเฉพาะในช่วงที่คู่แข่งสำคัญอย่างแมนซิตี้และเชลซีต้องกระจายกำลังกับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกโดยแมนยูจะเริ่มโปรแกรมปรีซีซั่นด้วยการพบกับลีดยูไนเต็ดในวันที่ 19 กรกฎาคมต่อด้วยการทัวร์สหรัฐอเมริกาและปิดท้ายด้วยแมตช์กระชับมิตรกับฟิออเรนติน่าที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการก็หวังว่าฤดูกาลหน้าฟอร์มการเล่นของทีมจะดีขึ้นนะครับเพราะถ้าหากทีมยังมีผลงานเหมือนช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วต้องบอกเลยนะครับว่างานนี้ต้องตัวใครตัวมันและอโมริมก็อาจจะไม่ได้อยู่จนถึงคริสต์มาสก็เป็นได้เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ควรที่จะโละนักเตะที่ไม่มีใจออกจากทีมไปก่อนนะครับสำหรับงานแรกของลูเบน อโมริม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับข่าวนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงถือว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนปีศาจแดงนะครับล่าสุดมีรายงานว่าชีค ยาสซิมนักธุรกิจใหญ่ของกาตาร์ยังไม่ยอมแพ้นะครับที่จะเข้าเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูล่าสุดตามการเปิดเผยของสื่อดังอย่างเดอะเทเลกราฟได้รายงานว่าชีค ยาสซิมบินฮามัดอันธานีนักธุรกิจใหญ่แห่งกาตาร์ในตอนนี้ตัวของเขายังไม่ยอมแพ้นะครับในการเข้าซื้อกิจการและเป็นเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยก่อนหน้านี้เป็นที่รู้กันว่าชีค ยาสซิมเคยเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้าเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างจริงจังเมื่อปี 2023 ถึงกระนั้นสุดท้ายแล้วกลุ่มทุนจากกาตาร์ได้ตัดสินใจถอนตัวออกจากการเทคโอเวอร์สโมสรปีศาจแดงเนื่องจากมีรายงานว่าตระกูลเกลเซอร์ยังไม่มีท่าทีที่จะขายสโมสรทั้งหมดนะครับโดยรายงานได้เปิดเผยว่าตัวเลขที่กลุ่มทุนจากกาตาร์เสนอในการซื้อทีมปีศาจแดงมีมูลค่าสูงถึง 6,500 ล้านปอนด์แต่ทว่าข้อเสนอนั้นก็ยังไม่ถูกใจตระกูลเกลเซอร์ก่อนที่สุดท้ายแล้วตระกูลเกลเซอร์จะเลือกขายหุ้นส่วนน้อยให้กับเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีเมืองผู้ดีด้วยจำนวน 25% นะครับมูลค่า 1,300 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามการดำรงตำแหน่งเจ้าของร่วม 18 เดือนของเซอร์จิมจนถึงตอนนี้นะครับและตัวของเซอร์จิมก็เข้ามาบริหารงานด้านฟุตบอลของปีศาจแดงทั้งหมดและดูเหมือนว่าเซอร์จิมและทีมงานอีนีออสยังไม่สามารถทำให้สโมสรปีศาจแดงดีขึ้นมาได้แถมหนักไปทางแย่ลงอีกด้วยทั้งเรื่องผลงานในสนามที่ซีซั่นล่าสุดทีมปีศาจแดงต้องจบในอันดับที่ 15 ของตารางคะแนนลีกและก็ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกนะครับที่เซอร์จิมเข้ามาบริหารทีมอย่างเต็มตัวรวมไปถึงเรื่องนอกสนามที่มีออกมาอย่างต่อเนื่องว่าทีมปีศาจแดงตัดค่าใช้จ่ายด้วยการปลดพนักงานมากถึง 450 คนเนื่องจากว่าในตอนนี้สโมสรมีหนี้สินมากกว่า 1,000 ล้านปอนด์เป็นต้นนอกจากนี้หุ้นของสโมสรก็มีมูลค่าลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับและถ้าหากฟอร์มของทีมยังไม่กลับมาดีได้ก็จะทำให้มูลค่าทางการตลาดของทีมลดลงไปอีกและนั่นอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ตระกูลเกลเซอร์ผู้ถือหุ้นใหญ่พึงพอใจกับการบริหารของเซอร์จิมโดยล่าสุดวันที่ 3 มิถุนายนทางด้านเดอะเทเลกราฟสื่อดังของเมืองผู้ดีได้ระบุว่าชีค ยาสซิมและกลุ่มทุนจากกาตาร์ยังไม่ยอมแพ้นะครับในการที่พวกเขาจะเข้าเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบ 100% หากว่าตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมและเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมยอมขายหุ้นทั้งหมดนอกจากนั้นแล้วยังมีรายงานว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์พวกเขายังมีการไปปรึกษากับนัสเซอร์อันเคไลฟี่ประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเกี่ยวกับโอกาสถึงความเป็นไปได้นะครับที่พวกเขาจะเข้าเทคโอเวอร์ปีศาจแดงอีกครั้งด้วยเพราะเนื่องจากในตอนนี้มูลค่าทางการตลาดของสโมสรปีศาจแดงที่ลดลงรวมไปถึงปัญหาหนี้สินของสโมสรที่ดูเหมือนว่าจะเพิ่มมากกว่าล และการประท้วงของแฟนบอลก็เริ่มรุนแรงขึ้นนะครับทำให้มีโอกาสที่เจ้าของทีมอย่างตระกูลเกลเซอร์อาจจะพิจารณาขายสโมสรอีกครั้งเหมือนในปี 2023 โดยมีรายงานว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์ยังยึดมั่นแนวทางเดิมนะครับคือพวกเขาจะทำการเคลียร์หนี้สินให้สโมสรทันทีหลังเทคโอเวอร์สำเร็จทั้งนี้ตัวของเซอร์จิมก็เคยตั้งข้อสงสัยนะครับว่าชีค ยาสซิมนั้นมีตัวตนจริงหรือไม่เนื่องจากเขาไม่เคยปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนรวมถึงไม่เคยพบกับตระกูลเกลเซอร์เลยสักครั้งก็ถ้าอยากรู้ว่าเขามีตัวตนจริงหรือไม่จริงก็ลองประกาศขายสโมสรอีกสักครั้งก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับเซอร์จิมและตระกูลเกลเซอร์เพราะตอนนี้เชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกก็อยากให้สโมสรเปลี่ยนเจ้าของใหม่สักทีนะครับเพราะว่าทีมอื่นหลังจากที่ได้เจ้าของทีมคนใหม่ก็ไปถึงไหนต่อไหนกันแล้วก็มีแต่แมนยูของเรานะครับที่นับวันยิ่งถอยหลัง ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูพร้อมปล่อยบรูโน่ซบอัลฮิลาลแต่มีข้อแม้เดียวเท่านั้นวันที่ 3 มิถุนายนความเคลื่อนไหวล่าสุดหลังจากที่อัลฮิลาลสโมสรเงินถุงเงินถังแห่งลีกซาอุดีอาระเบียยื่นข้อเสนอ100 ล้านปอนด์ให้กับทีมปีศาจแดงเพื่อขอซื้อตัวบรูโน่กองกลางกัปตันทีมไปร่วมทีมเพื่อลงเล่นในรายการชิงแชมป์สโมสรโลกในช่วงซัมเมอร์นี้และล่าสุดทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวสายตลาดนักเตะคนดังโรมาโนได้รายงานว่าอัลฮิลาลมั่นใจว่าข้อเสนอของพวกเขาจะสามารถคว้าตัวบรูโน่มาร่วมทีมได้สำเร็จโดยที่สโมสรจากซาอุได้ยื่นเส้นตายขอคำตอบภายในวันศุกร์นี้เท่านั้นแต่ล่าสุดทางด้านโรมาโนได้เผยว่าทีมปีศาจแดงมีข้อแม้ที่จะปล่อยตัวบรูโน่ออกจากทีมก็ต่อเมื่อตัวของบรูโน่มาแจ้งกับสโมสรด้วยตัวเองนะครับว่าต้องการย้ายทีมเท่านั้นขณะที่ลูเบนอโมริมผู้จัดการทีมปีศาจแดงตัวของอโมริมยังเชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วตัวของบรูโน่จะอยู่ค้าแข้งกับทีมปีศาจแดงต่อไปเพราะมีรายงานว่าตัวของอโมริมได้วางให้บรูโน่เป็นแกนหลักในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่สำหรับตัวของบรูโน่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของปีศาจแดงมาหลายฤดูกาลติดต่อกันเพราะนักเตะมีผลงานที่สม่ำเสมอที่สุดในทีมนะครับซึ่งซีซั่นนี้ก็ระเบิดฟอร์มซัดไปได้ 19 ประตูกับ 20 แอสซิสต์และสามารถแบกทีมไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกแต่อกหักแพ้ในนัดชิงทำให้อนาคตของเจ้าตัวก็ไม่แน่นอนไปด้วยและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 3 มิถุนายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Drop it down to the ground. Oh yeah, wow. Shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away. Like.